Shade of Summer ฤดูนั้นฉันเคยเหงา เขียนโดยนงนาท ตอนที่ 12 10 โมงเช้า วันจันทร์ ฉันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาในช่วงสายของวันด้วยเสียงสั่นเตือนจากโทรศัพท์มือถือ เมื่อเห็นว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาเป็นเบอร์ที่เจนโทรออกไปเมื่อคืน ฉันจึงปล่อยให้มันสั่นเตือนอยู่อย่างนั้น พี่เอ็มคงมีจังหวะโทรกลับมาหาเจนได้ละมั้ง เธอถึงได้กดโทรออกย้ำๆมาขนาดนี้ แต่ฉันไม่อยากกดรับสายจากคนเห็นแก่ตัวแบบนั้น เจนเองก็พูดออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่าเธอไม่ต้องการให้พี่เอ็มโทรกลับมาหากัน ฉันเลยเลือกที่จะกดปิดมือถือแทน คนตัวสูงยังคงหลับสนิทอยู่บนเตียงขนาด3 ฟุตครึ่ง ฉันจึงพยายามทำทุกกิจกรรมให้เบาที่สุด เพราะอยากให้คนที่ร้องไห้ตาบวมมาเกือบทั้งคืน ได้นอนหลับพักผ่อนต่ออีกสักหน่อย วันนี้เจนกินข้าวต้มหมูสับไปก่อนนะ เอาไว้พรุ่งนี้ข้าวเม่าจะออกไปซื้อเบคอนมาทำ American breakfast ให้เจนกิน รับรองว่าเจนจะต้องติดใจ ฉันยืนพูดงึมงำอยู่คนเดียวที่หน้าตู้เย็น ก่อนจะหยิบวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารเช้าทั้งหมด ไปจัดการที่ระเบียงอย่างอารมณ์ดี ตั้งใจเจียวกระเทียมให้หอมฉุย เพื่อให้คนที่เพิ่งเลิกกับแฟนอย่างเด็ดขาดได้เจริญอาหาร ผ่านไปไม่นานข้าวต้มหมูสับสำหรับเราสองคนก็แล้วเสร็จ ทันทีที่ฉันยกหม้อข้าวต้มผ่านประตูระเบียงห้องเข้ามา คนตัวสูงก็ลืมตาแป๋ว ทำจมูกฟุตฟิต ลุกขึ้นมาบิดขี้เกียจ 3-4 ที ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสดใสว่า หอมจังเลยค่ะ ขนาดเมื่อคืนเจนหลับไปทั้งที่ยังไม่ได้อาบน้ำ และตื่นขึ้นมาในสภาพหัวกระเซิงมากขนาดนี้ แต่ฉันก็ยังเห็นแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด เจนจะกินเลยไหมคะ เราจะได้ตักใส่ชามให้เลย กินค่ะ เจนหิวแล้ว เธอตอบรับกลับมาพร้อมรอยยิ้ม รีบกระเด้งตัวขึ้นจากที่นอนด้วยแววตาสดใสมากกว่าเมื่อวานหลายเท่า ถ้ากินข้าวต้มเสร็จแล้ว เจนจะกินกาแฟด้วยไหมคะ เดี๋ยวเราชงให้ ฉันถามความต้องการจากคนตัวสูง ในขณะเตรียมแก้วและช้อนชงกาแฟให้กับตัวเอง กินค่ะ แต่เจนขอเป็นคนชงเองได้ไหมคะ เจนอยากลองชงกาแฟให้ข้าวเม่ากิน เจนอยากรู้ว่าข้าวเม่าจะชอบกาแฟที่เจนชงไหม เธอถามก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำไปล้างหน้าล้างตา ชอบค่ะ เราชอบเจนและชอบทุกอย่างที่เจนทำให้เราด้วย ฉันให้คำตอบกับเจนอยู่ในใจ แม้จะยังไม่ได้ลองชิมกาแฟฝีมือเจนเลยสักอึก เพราะมั่นใจอยู่แล้วว่าทุกอย่างที่เจนตั้งใจทำให้กัน ฉันจะต้องชอบแน่ๆ แต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดแบบนั้นออกไปหรอก จึงได้แต่บอกกับเธอไปว่า ได้สิคะ ขอบคุณมากนะคะเจน ฉันยิ้มหวาน รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังลอยขึ้นจากพื้น การมีใครสักคนมาอาสาชงกาแฟให้กันแบบนี้ มันช่างดีต่อใจ พอกินได้ไหมคะ ฉันถามคนตัวสูงที่เพิ่งตักข้าวต้มหมูสับเข้าปากไปเป็นคำแรก เจนทำหน้าเหมือนคนคิดหนัก จนฉันเผลอลุ้น แล้วจู่ๆเธอก็ทำหน้าทะเล้นพูดออกมาว่า กลัวว่าจะไม่พอกินมากกว่าค่ะ ข้าวเม่าทำข้าวต้มได้อร่อยมากเลย นี่ถ้าเจนมานอนค้างกับข้าวเม่าสัก10 วัน มีหวังเจนคงต้องอ้วนขึ้นแน่ๆ พูดแล้วคนตัวสูงก็หัวเราะน้อยๆอย่างอารมณ์ดี ฉันจึงหัวเราะตามเธอไปด้วยอีกคน แล้วก็อดที่จะคิดขึ้นในใจไม่ได้ว่า ถ้าฉันอยากให้เจนมานอนค้างอยู่ด้วยกันสัก10 วันอย่างที่เจนว่า ฉันควรต้องทำยังไง เราสองคนนั่งกินข้าวต้มอยู่ด้วยกันตรงโต๊ะญี่ปุ่น พูดคุยเรื่องสัพเพเหระไปเรื่อยเปื่อย ทั้งเรื่องต้นไม้ที่พี่หนิงฝากรดน้ำว่ายังอยู่ดีทุกต้นหรือไม่ ทั้งเรื่องไอดอลคนโปรดของเราสองคน รวมถึงเรื่องโมเมนต์ของคู่ชิปแบบหญิงหญิงที่ฉันและเจนต่างก็ลงเรือลำเดียวกันมาหลายปี แม้เรื่องทั้งหมดนั้นจะเป็นเรื่องที่ไม่มีแก่นสารอะไร แต่ฉันกลับรู้สึกได้ว่าการใช้เวลากินอาหารเช้าอยู่ด้วยกันนั้น ช่างมีคุณค่ามากเหลือเกิน เดี๋ยวถ้าพี่หนิงกลับมาแล้ว เจนจะชวนพี่หนิงไปเป็นเพื่อนเก็บของที่คอนโดค่ะ เธอพูดขึ้นตอนที่เราสองคนกินข้าวต้มใกล้หมดชาม แล้วเจนจะทำยังไงต่อไปคะ ฉันถามด้วยความเป็นห่วง เจนก็คงต้องรีบหางานทำให้เร็วที่สุด ระหว่างนี้ก็คงต้องรบกวนพี่หนิงไปก่อน แต่ถ้าได้งานทำแล้ว เจนก็คงจะหาเช่าที่พักอยู่ใกล้ที่ทำงาน จะได้ประหยัดเงินค่าเดินทางค่ะ ถ้าอย่างนั้น ฉันอึกอัก คิดหนักอยู่เหมือนกันว่าจะพูดออกไปดีหรือไม่ แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจพูดออกไปจนได้ เจนมาพักที่ห้องเราก่อนดีไหมคะ คือ พี่หนิงต้องพาน้องหนาวมาอยู่ด้วยกัน จนกว่าจะเปิดเทอมนะคะ ห้องของพี่หนิงอาจจะแคบเกินไปสำหรับคน3 คน ถ้าเจนไม่รังเกียจ เจนมาพักกับเราก็ได้นะคะ หลังจากที่เสนอตัวไป ฉันก็ใจเต้นตึกตัก รอลุ้นกับคำตอบ แต่ยังไม่ทันที่เจนจะพูดอะไรกลับมา เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นขัดจังหวะ พี่เอ็มรู้ได้ไงว่าเจนอยู่ที่นี่ เจนทำหน้างอสะบัดเสียงใส่อย่างไม่พอใจ เมื่อเห็นผู้หญิงที่เพิ่งบอกเลิกกันตามมาง้อขอคืนดี พอได้ฟังคำอธิบายจากแฟนเก่าของเจน ฉันก็พอจับใจความได้ว่า หลังจากที่ฉันปิดเครื่อง พี่เอ็มก็โทรตามหาเจนไปทั่ว เมื่อโทรไปที่เบอร์ของพี่หนิง ปรากฏว่าน้องหนาวเป็นคนรับสาย พี่เอ็มจึงถามเอาจากเด็กว่าหนูรู้จักเพื่อนของแม่ที่ชื่อเจนไหม แล้วตอนนี้น้าเจนอยู่ที่ไหน แน่นอนว่าเด็กฉลาด พูดจาฉะฉานอย่างน้องหนาว คงไม่พลาดที่จะบอกข้อมูลว่าน้าเจนอยู่ที่ห้องแม่ และผู้หญิงผมสั้นที่พี่เอ็มเจอเมื่อวานก็คือน้าข้าวเม่า เพื่อนรุ่นน้องข้างห้องของคนเป็นแม่นั่นเอง กลับไปกับพี่ มีอะไรก็ไปคุยกันที่บ้าน เห็นได้ชัดว่าพี่เอ็มพยายามข่มอารมณ์พูดด้วยน้ำเสียงปกติ ก่อนจะคว้าข้อมือของเจนให้เดินตามตัวเองออกไป เจนสะบัดมือของเธอออกทันที เจนไม่กลับ บอกแล้วไงว่าเจนจะไปขนของย้ายออกมาเอง เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว พี่เอ็มอย่ามายุ่งกับเจนอีกดีกว่า แม้น้ำเสียงและสีหน้าของเจนจะดูเกลี้ยกล่อมเพียงใด แต่คนโตกว่าก็สามารถเก็บอาการของตัวเองไว้ได้เป็นอย่างดี เจน คนโตกว่ากดเสียงลงต่ำ พี่ว่าเราค่อยกลับไปคุยกันที่บ้านดีไหมคะ อาจเป็นเพราะมีคนนอกอย่างฉันนั่งอยู่ในห้อง พี่เอ็มก็เลยไม่กล้าที่จะพูดอะไรมากนัก ฉันไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้ฉันควรจะรู้สึกหรือควรทำตัวอย่างไร ควรจะนั่งอยู่ในห้องของตัวเองต่อไป หรือควรจะลุกขึ้นไปตะโกนใส่หน้าผู้หญิงเห็นแก่ตัวคนนั้นว่า อย่ามายุ่งกับเจนอีก แต่ในที่สุดฉันก็พูดออกไปได้แค่เพียง เราไปกรอกน้ำก่อนนะ เชิญเจนตามสบาย ฉันพูดกล้อมแกล้มแทรกออกไปเสียงเบา ในระหว่างที่เจนกับแฟนเก่ายืนเถียงกันอยู่บริเวณหน้าประตูห้อง เจนหันมามองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสน ก่อนที่เธอจะบอกกับฉันว่า ข้าวเม่าไม่ต้องไปไหนหรอกค่ะ พูดเสียงอ่อนกับฉัน แล้วเธอก็หันไปพูดเสียงแข็งกับแฟนเก่าด้วยแววตาแข็งกร้าว เราไปคุยกันที่ห้องพี่หนิง หลังจากออกคำสั่งกับแฟนเก่า เจนก็เดินเข้ามาคว้ากุญแจห้องของพี่หนิง แล้วเดินนำหน้าพี่เอ็มหายเข้าไปในห้องด้วยกัน ฉันรู้สึกร้อนใจอย่างบอกไม่ถูก เป็นกังวลไปหมด กลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะทำร้ายเจน หากเจนยืนยันว่าจะไม่กลับไปด้วยกัน แต่ก็คงจะไม่มีอะไรหรอก เพราะเจนไม่เคยบอกว่าเธอโดนทำร้ายร่างกาย นอกจากการทำร้ายจิตใจ ด้วยความเป็นห่วง ฉันจึงแนบใบหูชิดติดกับผนังห้องพี่หนิง เพื่อแอบฟัง แต่ทั้งสองคนคงพูดจากันตามปกติ ฉันจึงไม่ได้ยินเสียงดังเล็ดลอดเข้ามา อันที่จริง ฉันควรระงับจิตใจ ไม่ให้เข้าไปวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวของเจน ถึงจะเป็นห่วงเธอมากแค่ไหน แต่ฉันก็ยังไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปก้าวก่ายเรื่องของเจนทั้งสิ้น ในระหว่างที่ฉันกำลังเป็นห่วงเจนอยู่นั้น จู่ๆ เธอสองคนก็เดินออกมายืนเถียงกันเสียงดังลั่นอยู่ที่ระเบียง จนคนทั้งตึกน่าจะได้ยินกันชัด เจนบอกว่าให้พี่กลับไปไง ทำไมถึงพูดไม่รู้เรื่อง ก็พี่รักเจนไง พี่ถึงพูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็มายืนง้อเจนอยู่เนี่ย กลับไปกับพี่เถอะ โอเค พี่เลิกกับเขาก็ได้ คนโตกว่าตะแบงเสียงใส่ พี่จะกล้าเหรอ น้ำเสียงของเจนช่างท้าทาย เจนนั่นแหละจะกล้าให้พี่เลิกกับเขาจริงๆเหรอถ้าเลิกกับเขาไปตอนนี้พี่ก็มีแต่ตัวเจนจะรับได้หรือไง พี่เอ็มอย่าดูถูกเจนแบบนั้น เจนตะคอกใส่ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในห้อง แม้ต่อจากนั้นฉันจะได้ยินเสียงดังโวยวายออกมาจากห้องของพี่หนิงอยู่เป็นระยะ แต่ฉันก็จับใจความได้ไม่ถนัดนัก ว่าเธอสองคนกำลังเถียงอะไรกันบ้าง ผ่านไปพักใหญ่เสียงทะเลาะของคนข้างห้องก็เบาลง จนฉันไม่ได้ยินอะไรอีกเลย ฉันรู้สึกใจคอไม่ดี นึกเป็นห่วงเจนขึ้นมาจับใจ คิดไปต่างๆนานากลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับคนตัวสูง จึงตั้งใจเดินไปเคาะประตูเรียก แต่ทันทีที่ประตูห้องของฉันเปิดออก เจนก็มายืนทำหน้าจ๋อย ราวกับคนรู้สึกผิด อยู่ที่หน้าห้องของฉันก่อนแล้ว เจนจะทำยังไงดีคะ พี่เอ็มยืนยันว่าถ้าเจนกลับไปกับเขา เขาก็จะกลับไปบอกเลิกกับผู้หญิงคนนั้นทันที พอเจนบอกว่าเจนไม่เชื่อคำพูดของเขาอีกแล้ว เขาก็หยิบมือถือขึ้นมาโพสต์รูปคู่ของเราสองคนลงสตอรี่เพื่อเป็นการยืนยัน ฉันรู้สึกจุกในอกที่ได้ยินอย่างนั้น ทั้งที่ฉันไม่ควรจะรู้สึกอะไรแบบนั้นเลย เจนคงรอคอยการเปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพี่เอ็มมาโดยตลอด แต่เจนก็คงหมดหวังไปแล้ว เธอถึงได้ตัดสินใจบอกเลิกก่อนจะหนีมา แต่แล้วอยู่ดีๆผู้หญิงเห็นแก่ตัวคนนั้นก็แสดงออกให้เจนเห็นว่า ตัวเองพร้อมที่จะเปิดตัวกับทุกคนว่ากำลังคบกับเจน สิ่งนี้คงทำให้เจนกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง ถึงฉันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาด แต่ฉันก็รู้ดีว่าการที่เจนเดินมาปรึกษากัน ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นยังนั่งรอคำตอบของเจนอยู่ในห้อง มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคำตอบของเจนคืออะไร เพียงแต่เธออาจจะรู้สึกไม่ดี หรือไม่ก็รู้สึกผิดต่อฉัน ที่เมื่อคืนนี้เธอพูดออกมาอย่างหนักแน่น ว่าจะไม่มีวันกลับไปคบกับพี่เอ็มอีกเป็นอันขาด แต่เจนไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดอะไร กับคนที่เพิ่งรู้จักกันได้แค่ไม่กี่วันอย่างฉันหรอก แล้วเจนจะเชื่อใจคนเห็นแก่ตัวอย่างพี่เอ็มได้จริงเหรอคะ แค่การโพสต์รูปคู่ลงสตอรี่เอง บางทีพี่เอ็มก็อาจจะมีวิธีพูดให้ผู้หญิงคนนั้นเชื่อว่า เจนกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันก็ได้ นั่นคือประโยคที่ฉันอยากจะพูดออกไป แต่ในความเป็นจริง ฉันคงพูดได้เพียง ถ้าไม่มีเรื่องผู้หญิงคนนั้น พี่เอ็มเขาก็ทำให้เจนมีความสุขดีทุกอย่างใช่ไหมคะ ฉันพยายามสะกดทุกความรู้สึกที่กำลังปะทุอยู่ในใจ เพราะรู้ตัวดีว่าสถานะของฉันตอนนี้มีสิทธิ์พูดได้แค่ไหน แต่เจน คำพูดของคนตัวสูงติดขัดอยู่ในลำคอ ฉันเดาไม่ออกเลยว่าเจนต้องการจะพูดอะไร แต่ไม่ว่าเจนอยากจะพูดอะไร เธอก็ดูลำบากใจเหลือเกินที่จะพูด ฉันไม่อยากให้เจนลำบากใจไปมากกว่านี้ จึงตัดสินใจเป็นคนพูดแทน เราอยากให้เจนมีความสุข นั่นคือนิยามความรู้สึกทั้งหมดที่ฉันมี ถ้าพี่เอ็มเขาคือความสุขของเจน เจนก็ไม่ต้องคิดมากหรอกนะคะ ถ้าเจนอยากให้โอกาสกับคนที่เจนรัก เราก็ พูดได้แค่นั้น แล้วฉันก็เงียบไป เพราะประโยคต่อไปที่ฉันตั้งใจจะพูดนั้นกำลังจุกแน่นอยู่ในลำคอ เจนเองก็เงียบ ในตาแสนเศร้าของเธอไหวสั่น ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำให้ฉันเผลอคิดเข้าข้างตัวเองว่า บางทีเจนอาจกำลังตัดสินใจ เลือกใครสักคนระหว่างฉันกับพี่เอ็ม แต่ในความเป็นจริง เจนคงไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น ในเมื่อพี่เอ็มกับฉันไม่มีอะไรเทียบกันได้เลย คนหนึ่งเพิ่งเจอหน้ากันได้แค่ไม่กี่วัน กับอีกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานหลายปี คนหนึ่งรูปร่างหน้าตาดีจนสาวๆต้องเหลียวหลัง ส่วนอีกคนนั้นทั้งรูปร่าง หน้าตา รวมถึงการศึกษา สุดแสนจะธรรมดา จนไม่เคยมีใครมาเหลียวมอง เมื่อคิดได้อย่างนั้น ฉันจึงพูดออกมาว่า เราก็ขออวยพรให้เจนโชคดี ฉันคลี่ยิ้มบาง ส่งกำลังใจไปให้เจน ด้วยความปรารถนาดีที่มีทั้งหมดในหัวใจ ไม่คิดแม้เพียงสักนิด ว่าอยากจะต่อว่าเธอออกไป ที่คนตัวสูงพูดจาให้ความหวังกันเมื่อคืน น้ำตาของเจนไหลลงมาหยดหนึ่ง ซึ่งฉันไม่รู้จริงๆว่าน้ำตาหยดนั้นไหลออกมาเพราะอะไร ขอบคุณนะคะข้าวเม่า ขอบคุณที่ใจดีกับผู้หญิงโง่ๆแบบเจน เธอยื่นมือมาจับมือของฉันไว้ข้างหนึ่ง ฉันจึงยื่นมืออีกข้างหนึ่งไปกุมมือของเธอไว้ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะคะ ความรักไม่มีคำว่าโง่หรือฉลาดหรอกค่ะ นี่คงเป็นคำพูดที่ดูฉลาดมากที่สุดแล้วที่ฉันเคยพูด เมื่อได้ยินอย่างนั้น เจนก็ดูจะสบายใจขึ้น เธอส่งยิ้มบางมาให้กัน ก่อนจะขอตัวเดินกลับไปที่ห้องพี่หนิง ทิ้งฉันไว้กับความรู้สึกเจ็บหน่วงที่ได้มาโดยไม่คาดคิด ผ่านไปไม่กี่นาที เจนก็มาเคาะประตูเรียกอยู่หน้าห้อง คนตัวสูงยื่นกุญแจห้องของพี่หนิงส่งมาให้ ก่อนจะร่ำลากันอีกรอบ ฉันรู้สึกตัวชา ในระหว่างยืนมองแผ่นหลังกว้างของเจน กับคนรักก้าวห่างออกไป เจนหันหน้ากลับมามองกันอีกครั้ง ฉันส่งยิ้มยืนยันในความยินดีกลับไปให้เธอ ก่อนที่เจนกับผู้หญิงคนนั้นจะเดินพ้นสายตา ฉันยืนนิ่ง มองเหม่อไปข้างหน้า แล้วจู่ๆสองขาก็ก้าวเท้าเร็วไปยังหน้าต่างกระจกตรงโถงบันได ยืนมองออกไปที่พื้นถนน เห็นรถยนต์ราคาหลายล้านบาทกำลังขับเคลื่อนออกไป รถยนต์ที่ป้ายทะเบียนเป็นเลขตองคันนั้น ดูไม่เข้ากันกับอพาร์ตเมนต์เล็กๆของฉันเลย เช่นเดียวกันกับผู้หญิงที่สวย น่ารัก และเต็มไปด้วยเสน่ห์แบบเจน ที่ดูไม่เข้ากันกับผู้หญิงธรรมดาอย่างฉันเลยแม้แต่นิดเดียว ฉันยืนดูรถยนต์คันนั้น ขับออกไปไกลจนลับตา อธิบายไม่ถูกเลยว่า เวลานี้ ตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไร ฉันไม่ได้เจ็บ ราวกับจะขาดใจ เหมือนตอนที่เบญญาขนของย้ายออกไปจากหอพัก ถ้าจะอธิบายให้ใกล้เคียงมากที่สุด ความรู้สึกของฉันตอนนี้ ก็คงเหมือนคนที่เคยมีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือ แล้วจู่ๆก็มีคนมาหยิบฉวยเอาไป แสงแดดยามเที่ยงวันสาดส่องเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ จนฉันรู้สึกร้อนเกินกว่าที่จะยืนอยู่ตรงโถงบันไดได้ ฉันจึงเดินคอตกกลับมาที่ห้อง ตั้งใจว่าจะโทรไปแจ้งข่าวกับพี่หนิงสักหน่อย ว่าน้องสาวที่พี่หนิงฝากให้ดูแล ได้ฝากกุญแจห้องเอาไว้กับฉัน เพราะเธอกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าแล้ว ดังนั้นเมื่อฉันเดินกลับเข้ามาในห้อง สิ่งแรกที่ฉันควรมองหา จึงควรเป็นโทรศัพท์มือถือ แต่สายตาของฉันกลับจ้องมองไปยัง planner ลายมือขยุกขยิกที่ติดไว้อยู่บนประตูตู้เย็นสีเทา ต่อจากนั้นภาพกิจกรรมต่างๆ ที่ฉันกับเจนเคยทำด้วยกันก็ทยอยผุดขึ้นมา เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เราเจอกันครั้งแรก ตอนที่เราออกไปปูผ้านั่งขายของด้วยกันที่ตลาดปัฐวิกรณ์ ตอนที่เจนสั่งไก่ทอดบักเก็ตใหญ่มาเลี้ยงฉัน ตอนที่เราสองคนออกไปใส่บาตรด้วยกันในเช้าวันสงกรานต์ ตอนที่เรานั่งรถไฟฟ้าออกไปเที่ยวตลาดนัดจตุจักร ตอนที่เราออกไปยืนเต้นอยู่หน้าเวทีหมอลำ ตอนที่เรากินบิงซูรสโฮจิชะ ไปจนถึงตอนที่เจนบอกกับฉันว่า ให้ฉันรอวันที่เธอพร้อมมากกว่านี้ ฉันสูดลมหายใจเข้าลึก ยกยิ้มขึ้น นึกถึงคำพูดของยายขึ้นมา คนเราอ่อนแอได้ ท้อแท้ได้ แต่ถึงยังไงวันต่อไปก็ต้องลุกขึ้นมาสู้อยู่ดี แล้วเราจะทำหน้าหมดอาลัยตายอยากแบบนั้นไปทำไม ต้องยิ้มสู้สิ ถึงจะถูก จริงของยาย ฉันควรยิ้มสู้สิ ถึงจะถูก อย่างน้อยหลายวันที่ผ่านมา ฉันก็มีใครบางคนออกไปทำกิจกรรมด้วยกัน จนฉันห่างหายจากคำว่าเหงา ทั้งที่ฉันเคยคิดไปแล้วว่า สงกรานต์ปีนี้ ฉันก็คงจะต้องอยู่กับความเงียบเหงา เหมือนทุกปีที่ผ่านมา ขอบคุณมากนะคะเจน ที่เข้ามาเป็นความสดใสให้กับเราในช่วงวันสงกรานต์ เราจะจดจำมันไว้ตลอดไป ต่อไปนี้ถ้าเราเกิดเหงาขึ้นมาอีก อย่างน้อยเราก็มีเรื่องราวดีๆระหว่างเจนกับเราให้นึกถึง ฉันพูดคนเดียวในขณะที่ภาพของ planner ที่อยู่ตรงหน้าเริ่มพล่าเลือนด้วยน้ำตาที่เอ่อขึ้นมาบดบัง แต่ฉันไม่อยากร้องไห้ เพราะไม่อยากทำให้เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคน กลายเป็นเรื่องที่ทำให้เสียใจ ฉันจึงสูดลมหายใจเข้าลึก ยกมือขึ้นมาปาดน้ำตาให้หยุดไหล ก่อนจะพูดขึ้นเสียงดังอยู่เพียงลำพังว่า เหลืออยู่อีกแค่อย่างเดียวเอง เธอก็จะทำตาม plan ได้ครบทุกข้อแล้ว เอาล่ะข้าวเม่า เราออกไปกินชาบูกันดีกว่า เป็นอีกครั้งแล้วสินะ ที่ฉันต้องคุยกับตัวเอง สวัสดีค่ะ มากี่ท่านคะ คำถามอย่างธรรมดาของพนักงานต้อนรับที่ยืนอยู่หน้าร้านชาบูหมาล่าชื่อดัง ทำให้ฉันเจ็บแปลบ เมื่อฉันตอบกลับไปว่าฉันมาคนเดียว เธอจึงผายมือเชื้อเชิญให้ฉันไปนั่งยังที่ที่เหมาะสม ที่นั่งแบบเคาน์เตอร์บาร์หันหน้าเข้าหาสายพาน คือที่นั่งที่เหมาะที่สุดแล้วสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างข้าวเม่า หลังจากวางพวงกุญแจ ตุ๊กตากระต่ายสีชมพูหูยาว ที่เจนเป็นคนคีบให้ไว้บนโต๊ะ ฉันก็เดินไปตักน้ำแข็งมาหนึ่งแก้ว ระหว่างเดินกลับมายังเก้าอี้ที่เลือกไว้ ฉันกวาดสายตามองบรรยากาศคึกคักภายในร้านชาบู ใครๆต่างก็มาเป็นคู่ หรือไม่ก็มากันเป็นกลุ่ม ทั้งร้านตอนนี้มีแค่ฉันเท่านั้นที่ต้องนั่งอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร เพราะการใช้ชีวิตแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติของฉันอยู่แล้ว กินคนเดียว เที่ยวคนเดียว ดูหนังคนเดียว บางทีก็พูดอยู่คนเดียว แต่แล้วในระหว่างที่ฉันกำลังคีบหมูสไลด์เข้าปาก จู่ๆน้ำตาของฉันก็ไหลพรากออกมา ฉันคิดถึงเจน อยากให้เจนได้มานั่งกินชาบูอยู่ด้วยกัน พนักงานคนเดิมมองมาที่ฉัน เธอคงนึกแปลกใจ ที่เห็นฉันกำลังเคี้ยวหมูชาบูชิ้นนั้นด้วยน้ำตา ฉันรีบยกมือขึ้นมาปาดน้ำตาตัวเองทิ้ง แต่เมื่อน้ำตาหยดแรกไหลออกมาแล้ว หยดต่อไปมันก็ไหลไม่ยอมหยุด ฉันอยากจะโทรไปบอกเล่าเรื่องความเสียใจให้ใครสักคนได้รับฟัง ฉันจึงรีบกลืนหมูชาบูชิ้นนั้นลงคอ คว้าโทรศัพท์มือถือ เดินออกไปนอกร้าน ในขณะที่น้ำตายังไม่ยอมหยุดไหล ทว่า เมื่อฉันหยิบมือถือขึ้นมาจะกดโทรออก ฉันก็ค้นพบความจริงที่เจ็บปวดว่า ไม่มีใครสักคนที่ฉันจะสามารถโทรไประบายเรื่องราวต่างๆให้ฟังได้อย่างสบายใจ ไม่มีใครสักคน ไม่มีเลยจริงๆ ฉันจึงได้แต่ยืนร่ำไห้อยู่อย่างนั้น ยกคอเสื้อยืดขึ้นมาเช็ดน้ำตาและน้ำมูกจนเปียกชุ่ม ผ่านไปหลายนาที จึงเริ่มรู้สึกตัวว่าพนักงานในร้านชาบู ต่างก็กำลังให้ความสนใจกับการกระทำของฉัน ฉันจึงสูดลมหายใจเข้าลึก ปาดน้ำตาให้แห้งสนิท ยกยิ้มขึ้นอย่างที่คนเป็นยายเห็นแล้วจะต้องภาคภูมิใจ ก่อนเดินกลับเข้ามาภายในร้าน ตั้งใจทำภารกิจสุดท้ายใน planner วันหยุดยาวของข้าวเม่าให้สำเร็จ พูดปลอบใจตัวเองขึ้นมาเสียงดัง อย่างไม่สนใจใครทั้งนั้นว่า เก่งมากข้าวเม่า แล้วสักวันมันก็จะผ่านไป ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามฟังนิยายเสียงของเรา หากท่านใดต้องการสนับสนุนช่องนงนาทนิยายเสียง สามารถกดฟังก์ชัน Super Thanks ที่ด้านล่างคลิป เพื่อทำการ donate ให้กับช่องของเราได้ค่ะ แต่ถ้าหากใครทำไม่เป็น สามารถเพิ่มเพื่อนจากลิงก์ LineOA ที่ฝากไว้ใต้คลิป แล้วทักแชทมาสอบถามวิธีการ donate เพิ่มเติมจากแอดมินได้เลยค่ะ